ก็สวัสดีกันใหม่อีกหนึ่งครั้งนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กับ CabalExtreme เป็น EP ที่ 2 แล้วกันนะฮะเป็น EP ที่ 2 นะครับผมก็วันนี้จะมาบอกกล่าวเล่าถึงกิจกรรมนะครับผมที่จัดในเดือนนี้นะครับผมคือกิจกรรม Ranger Attack นะครับภารกิจออกล่าท้าชิงไอเทมของเหล่า Ranger นะฮะซึ่งกิจกรรมนี้นะครับผมจะจัดตั้งแต่วันที่ 18 นะฮะ 18 พฤษภาถึงวันที่ 31 พฤษภาคมนี้นะครับผมเวลาเที่ยงคืนนั่นเองหรือว่า
นพดลถนนรั้วส่งภาคช่อง 75 ดาว
5 ทุ่ม 59 นะฮะรายละเอียดของกิจกรรมนี้นะครับผมเมื่อถึงเวลากิจกรรมผู้เล่นสามารถออกตามล่าหาเหล่า Ranger เพื่อรับบททดสอบจากพวกเขาโดยผู้เล่นสามารถตามหาได้จากแผนที่ต่างๆนะฮะที่หน้าเพจหรือหน้าทางเว็บไซต์ของ CabalExtreme แจ้งนะครับผมก็จะมี Yellow Ranger Blue Ranger Red Ranger นะครับผมและหลังจากที่กำจัด Ranger ได้แล้วจะมีโอกาส drop ไอเทมต่างๆมากมายนะครับผมโดยไอเทมที่ตกหล่นจากเหล่า Ranger เนี่ยไม่จำกัดการทำ damage สูงสุดในการเก็บไอเทมนะครับคือสามารถเก็บได้ทุกคนตั้งแต่เลเวล1ถึงเลเวลตันๆเลยอะไรอย่างนี้ได้เลยฮะก็มาร่วมกิจกรรมกันเยอะๆนะฮะสนุกสนานนะครับผมใครที่สนใจอยากจะเล่น CabalExtreme ก็ไปโหลดได้ในลิงก์ที่ผมจะทิ้งไว้นะครับผมใต้คลิปนะฮะแล้วก็อย่าลืมนะฮะเข้ามาเล่นกันเยอะๆนะครับผมสำหรับ CabalExtreme ของเรานะฮะ EP นี้เป็น EP ที่ 2 แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเรา Ranger เนี่ยอยู่ที่ไหนกันบ้างเห็นเขาว่ามันอยู่ที่ เดี๋ยวขอทำ quest นี้ก่อนแล้วกัน เขาบอกว่าให้ warp นะฮะ warp ตรงนี้หรือเปล่า มันจะมีที่ Green Despair นี่ตรงนี้มี นี่เราก็จะไปเดินตามหา Ranger เอาไม่รู้ว่าจะอยู่ส่วนไหนของ Green Despair นะฮะว่าเอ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 ว่าเอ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 ้ยนี่โอ้โหคนก็ยังซ้อมกันเล่นอยู่กันเหมือนเดิมนะฮะเรียกว่าการฝึก training นะฮะเฮ้ยสู้ไหวไหมเนี่ยสู้ไหวไหมเนี่ยสู้ไหวไหมเนี่ยกลับก่อนเด้อกลับก่อนเด้อหมูเฮา ไม่ให้ไปมันไม่ให้เราไปนะครับผมสำหรับใครที่ถามนะครับผมว่านี้เป็นเกมอะไรครับน่าเล่นจังเลยมันก็คือเกม CabalExtreme นั่นเองนะฮะไปต่อไปตามล่าหาเรา Ranger ปึ๊บ บัดดี้ไอ มีแน่นอน บัดดี้ไอ ไง เรามาคุยกับเขาไหมอะ พี่ครับทำไมเท่จัง หรือเขายังไงเนี่ย เขาไม่ยอมคุยกับเราเขาวิ่งหนี พี่โหคนเยอะมากครับ นี่ไงนี่ไง quest อ้าวผ่านแล้ว quest อุ้ยทำไมคนเยอะจังอะตรงเนี้ยอุ้ยคนเยอะมากเลยเนี่ย ขอลองใส่เดี่ยวขอลองใส่เดียวหน่อย ขอลองใส่เดียวหน่อยได้ไหมล่ะ ขอลองใส่เดียว ตัวนี้ได้ไหมอ่ะโอ้โหก็ไม่เท่าไหร่นี่ว่า พี่ครับตามหา ranger ตรงไหนเอาละฮะเราก็สอบถามไป quest อยู่เมืองทะเลทรายโอเคแม่
สมอง 50 ดาวดีจัง
สมอาร์ตนี่สุดยอดจริงๆเลย ไปงั้นเรากลับไปที่เมืองทะเลทรายของเรานะครับทะเลทรายคืออันนี้ถูกไหม โอเค อ่ะ คืออะไร quest ได้เลย เด็กชายสองคนยืนอยู่ โอเค กลับไปที่เดิมคาบาวในตำนานครับคาบาวในตำนาน ครับแฟบ มา quest นี้ปั๊บ อ้าวมันให้เราทำอะไรอ่ะ สร้างกิลด์เหรอเดี๋ยวไปดูอันล่างก่อนว่ามันคืออะไร เฮ้ย เฮ้ย เกมตำนานคนก็ตำนานใช่ครับเกมตำนานคนก็ตำนาน ใครรู้บ้างว่า quest ranger มันอยู่ที่ไหนอ่ะ เนี่ยผมอ่ะมาบอกกิจกรรม quest ranger เนี่ยเฮ้ยนี่ไงชัดเลยเอาแผ่แม่แบ้ นี่ไงเก๋าเหรอเก๋าเหรอเฮ้ย มีตัวปะเนี่ยอ๋อไม่ใช่ ตกใจ มีอะไรเอ่ย นี่ไงหมา เจอกูมึงเจอกูแน่ มึงเจอกูแน่นี่ไงเรียบร้อย ว่าถือว่าจนกว่าจะ เจอหมา ตายเถอะตายเถอะพ่อเอ้ย โอเคหมดแล้วเสร็จแล้วเราก็กลับเข้าเมือง จบ quest โอเคอะไรอ่ะอ๋อต้องไปทางโน้น จบ quest ได้เลยรับตัวอย่างมาแล้ว เขาบอกว่าให้ไปที่บรัดดี้ไอนะฮะไปที่บรัดดี้ไอเจอใครเนี่ยมันชื่อว่าไดต้น <laughs> ชื่อว่าไดต้นป่าวะ ดีจันดีจัน โอ้ยจบอีกแล้วจบ quest อีกแล้วไปเจอที่เฮลเดบตี้เจอเฮล ที่ไหนอ่ะ อีกอันหนึ่งคือที่ไหนอ่ะ คืออะไรอ่ะ ใครอ่ะใครมาดิ ท้ากูเหรอฮะ ท้ากูเหรอฮะท้ากูเหรอฮะ ฮะฮะ มาดิ มาดิครับ มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิ ก็นึกว่าเก่งเหรอนึกว่าเก่งเหรอฮะ นึกว่าเก่งเหรอนึกว่าเก่งเหรอฮะ นี่เป็นให้หมดเลยอะ เห่าแผ่ไม่แบ้อะ งูเห่าแผ่ไม่แบ้เกนสเน็ก เกนสเน็กเหรอ เฮ้ย นี่ไงทำไมเรามาถึงอะ ทำไมเราสุ่มมาได้เก่งมากอะมาดิ เฮ้ย ข้าทำได้อย่างไรนี่ อ้าวเฮ้ย สรุปมันรับรายงานยังเนี่ยอ๋อจบแล้วจบแล้วโอเคผ่านแล้วนึกว่าแม่งไม่ยอมรับรายงานของเรา ต้องไปวาร์ปถึง2 ครั้งเลยนะครับผมมันถึงจะรับรายงานของเรางงมากเลยนะครับเนี่ย อะไรครับเนี่ยอะไรครับจ่า นี่สิ quest คนหายซอมบี้ จบ quest มันดูสับสนใช่เลยแปลกๆเกนคาบินโอเคได้เลย อ่ะอยู่นี่ไง มึงอยู่กันแค่เนี้ยกูถามจริงๆทำไมมึงไม่คุยกันวะมึงให้กูวิ่งไปหามึงเฮ้ยวิ่งไปหาคนนี้แล้วมาคุยมาบอกแล้ววิ่งมาหาคนนี้แล้วมาบอกทำไมมึงไม่คุยกันสองคนเนี้ยฮะ ถามจริงๆ ไปเนี่ย อันนี้ก็อยู่ใกล้กันกระดันไม่คุยกันอีกก็อยู่กันแค่เนี้ย มันก็ไม่ได้เดินไกลอะไรกันนักกันหนาหรอกจริงบอกเลยนะกลัวเมื่อยหรือไงฮะ เนี่ย มานี่อีกแล้ว ทำไมไม่คุยกัน น่ะ ไปกันใหญ่แล้วทีนี้ มา เขาบอกว่าให้ไปที่กรีน นี่อยู่นี่กรีน ไปที่กรีนไปที่กรีนเสร็จปุ๊บมาที่นี่ไอ้สีม่วงๆตรงนี้นี่ ปึ๊บเอส เฮ้ย เวล14แล้วง่ายดายเหลือเกินเลยนั่นเนี่ย เก็บ red diamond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  มันงอนกันอยู่อ๋อมันงอนกันอยู่มันเลยไม่คุยกันปฏิเทปฏิเทเทนา ไปทำอะไรอีก นี่ไงเริ่มเลยเริ่มเลยแล้วกัน เริ่มเลยแล้วกันเริ่มเลยแล้วกันบอกเลยเริ่มเลยแล้วกัน เริ่มเลยแล้วกันบอกแล้วว่าเริ่มเลยแล้วกัน เริ่มเลยแล้วกันนะ มาดิ เริ่มเลยแล้วกันเริ่มเลยแล้วกัน เริ่มเลยแล้วกันฮะ เกี่ยวไม่เกี่ยวอย่ายุ่งคนใครไม่เกี่ยวอย่ายุ่งตัวอื่นไม่เกี่ยวอย่ายุ่ง มาดิ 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 ไปที่กินดิสพา กินดิสพอแล้วเราก็เดินทางไปที่กินดิสพออีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะจบ quest นี้เราเดินทางข้ามป่าข้ามเขามาผ่านสัตว์ประหลาดมากมาย monster มากมายที่เราเดินผ่านมานั้นเราจะไม่ไปสู้กับมันเพราะว่ามันไม่เกี่ยวอะไรกับเรามันยังไม่ถึงเวลาที่เราจะต้องไปทำร้ายมันนะฮะรอให้ถึงเวลาที่เราจะต้องทำร้ายมันแล้ว เฮ้ยนี่คืออะไรอ่ะ เอ้ย ถึงแล้ว quest ของเราวันนี้ จบ quest ได้อย่างง่ายดาย ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ CabalExtreme นะฮะใน EP ที่ 2 ของผมนะฮะก็อย่าลืมกิจกรรมนะครับผมก็ตอนนี้นะครับกิจกรรมของเรานะฮะสำหรับกิจกรรม Ranger Attack ภารกิจออกล่าท้าชิงไอเทมของเหล่า Ranger นะครับผมนะฮะสนใจกิจกรรมนะครับผมเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ของทาง CabalExtreme นะครับผมหรือว่าทางแฟนเพจของ CabalExtreme ได้เลยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับมาโหลดเล่นกันเยอะๆนะฮะมาโหลดเล่นกันเยอะๆนะครับผมรับรองว่าสนุกสนานมันแน่นอนนะครับผมยังไงก็เดี๋ยวขอจบ EP นี้นะครับผมไว้เพียงเท่านี้สำหรับ CabalExtreme นะฮะอย่าลืมไปโหลดเล่นกันเยอะๆนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างนะครับผมสำหรับวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ